สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับวันนี้สีส้มนะครับวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิให้มีให้ชมวันละ2รอบนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะวันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะ รอบเช้าก็ 9:30 นรอบบ่ายอันนี้รอบบ่ายนะ บ่ายโมงตรงนะครับ ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้อย่างอื่นก็สุดแท้นะครับพิจารณาดูให้ดีนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะ นิเคอิบ่ายนะครับ012นะครับขอเน้นที่1กับ2นะครับ1อะไรค่านี้1 2 1 2 1 6 1 7 1 8 1 9นะครับ กี่ตัวนะ2 6 2 7 2 8 2 9ไปกลับนะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ0 0 1 1 2 2นะครับ6 6 7 7นะครับกันไว้นะกันไว้นะครับ ครับ อันนี้เบิ้ลนะครับกันไว้นะใครไม่ชอบเบิ้ลก็ไม่ต้องเอานะครับใครไม่ต้องชอบเบิ้ลก็ไม่ต้องเอานะครับ ขอเน้นที่1นะ เน้นที่1นะครับนะ ครับเน้นที่1แล้วกันนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ เราเข้ามาดูใกล้ๆไม่ใช่ดูนั่นนะเราเน้นที่1ใช่ไหมเราก็เอา1นะครับส่วน0กับ2ใครชอบก็จัดไปนะครับ1นี่นะครับประมาณนี้ อันนี้คือตัวเลือกนะครับใครชอบใครไม่เลือกก็ไม่เป็นไรนะครับเบิ้ลนะเผื่อมันมานะครับเบิ้ลนะตามนี้นะครับส่วนอันนี้คือชุดวินนะครับนี่นะครับเลขต่ำนะครับรอบนี้นะเลขต่ำนะครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูที่เน้นที่1เราก็เอา1ไปรูดไปวิ่งนะครับ1ไปรูดไปวิ่งใครชอบ0กับ2ก็จัดไปนะครับนี่นะ นี่ใครชอบ0กับ2ก็จัดไป0กับ2นะครับตามนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ